อ่ะ ต่อมาเครื่องที่สอง โอ้ยตายหนัก เห็นรูปปุ๊บรู้ทันทีเลย กล่องเละๆอย่างนี้ต้องของจีนแน่นอน ถึงกับผ่านศึกสงครามมา อย่างโชคโชนนะครับ อันนี้จะเป็นอีกอันหนึ่ง DOLPHIN XP-007 ชื่อก็รู้แล้ว XP นี่เก่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้มันเป็น Windows แล้วก็ไม่รู้ปึ๊บ ครับ สำหรับใครที่ชอบ ซื้อของที่ ไม่ได้คุณภาพนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นี่ Dolphin หน้าตาก็จีนจีเลยเห็นไหม007ด้วยเห็นไหม ตัวเมื่อกี้S9 ตัวนี้ก็คือ7ก็คือเก่ากว่า เดี๋ยวเราจะมีการรีวิวรวมๆกันอีก3เครื่องนะครับเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะฮะ มันพับหนึ่ง เดี๋ยวขอยกน้ำก่อนแล้วกันนะยกไม่ไหวหมดแรงแล้ว นี่ตี 2แล้วมั้ง สุดอะ อย่างกับวัตถุอะไรเนี่ย ดู X-Cross จริงๆ X-Cross นี่ก็ดีนะ ตอนหลังเข้ามาทำตลาด ประเทศจีนประกาศตัวเองว่า อีกภายในกี่ปีนะ5 ปีหรือ3 ปีเนี่ย จะไม่ก๊อปปี้ใครแล้ว จะล็อกก๊อปปี้นะครับเพราะอะไร เพราะคุณก๊อปปี้ ทุกอย่างไปหมดแล้ว จนสุดท้ายคุณ เริ่มคิดเองเป็นแล้วไม่ต้องก๊อปปี้แล้ว ก็เป็นที่ดี คนก๊อปปี้มากๆเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรคือแบบว่าเขา ไม่ได้ใช้สมองไง เขา ไม่ต้องคิดเอง ก๊อปปี้ได้การก๊อปปี้ก็คือเป็นการเดินตามเขา เหมือนธุรกิจกุญแจนี่แหละ ก๊อปปี้ โอ้ยไม่ไหวเหนื่อย อันนั้นแอน งดงามตามท้องเรื่อง โอ้ตายละชีวิต เหนื่อยเหลือเกินอันนี้คือที่เขาให้มานะครับ เครื่องเมื่อกี้เนี่ยตัวS9 เนี่ย มีข้อดีข้อเสีย เครื่องนี้ก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเครื่องกุญแจทุกเครื่องเนี่ยมันจะมีข้อดีและข้อเสีย แต่เราจะต้องหาข้อเสียให้น้อยที่สุด และสิ่งสำคัญที่สุดคือการซื้อเครื่องกุญแจทุกเครื่องหรือการซื้อทุกอย่าง จะต้องดูที่รับประกันหลังการขายนะฮะหรือการดูแลกันเนาะง่ายๆนี่ก็ให้อะไรมามากมายอันนี้ก็ไม่เคยแกะเหมือนกันเครื่องพวกจีนผมจะไม่ค่อยได้แกะออกมาเพราะว่าเรา คนที่ซื้อเขาจะเป็นกันหมดแล้วไง อย่างที่บอกคนช่างกุญแจเขาจะใช้แบบเครื่องถูกๆ พอใช้เสร็จก็ พอใช้พังก็ขายทิ้งไม่หาอะไร แปลกดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มันมีข้อดีนะครับข้อดีและข้อเสียอยู่หลายอย่างนะฮะ ก่อนอื่นเลยให้มาดูนี้ก่อนนะ สังเกตดีๆคนที่ซื้อตัวนี้ไปเขาจะซื้อเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นดูนะฮะฟังดูนะมันอันนี้ไม่ได้เสียปลั๊กนะเห็นไหมไม่ได้เสียปลั๊กนะครับ อันนี้เราอยู่ในช่วง unbox นะครับ unbox รีวิวเครื่องกุญแจนะครับนะเปิดปุ๊บนี่ อันนี้มีแบตเตอรี่อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย มีแบตเตอรี่แค่ครึ่งเดียวนะครับอันนี้สามารถปรับได้นะตรงนี้ปรับมากนี่ปรับ แล้วปรับก่อนนะปรับยกขึ้นได้ มันก็เป็นลูกเล่นเขาแหละความจริงมันก็ไม่ค่อยใช้ พยายามจะดูนะเปิดดูนะปุ๊บเปิดนี่นะ นี่เสียงไม่เอ่ย คนส่วนใหญ่ซื้อเพราะว่าต้องการแบตเตอรี่ซึ่งก็ดี แต่พอจริงๆแล้วผมว่ามันก็ แบตหมดอ่ะ มันก็ดีนะ ใครอยากซื้อก็ซื้อ โอเค อันนี้เป็นลูกเล่นหนึ่งที่ดีนะ สามารถสลับได้นะครับสลับอย่างนี้ก็ได้ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับซึ่งในเครื่องตัวรุ่นใหม่ที่เราจะเอาเข้ามาขายเนี่ย ที่ชื่อว่า S9 Pro เนี่ยทำหน้าที่ได้เหมือนนี้เลย อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือแม้แต่ของซิลก้าเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะฮะ แปลกดีเว้ย มันให้มาใหม่วะ <laughs> งงว่ะ เครียดเลย อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน งง คือนี้มันสามารถที่จะเลื่อนซ้ายขวาได้ฉะนั้นมันก็เลยสามารถที่จะสลับได้มันก็เลยค่อนข้างที่จะอิสระ เป็นเครื่องตัวหนึ่งที่น่าสนใจแต่ทีนี้ว่า ตอนนี้มันมีรุ่นใหม่เข้ามาแล้วตัวนี้ก็เลยค่อนข้างจะตกรุ่นแล้ว ก็แปลกดีนะครับ ตกรุ่นแล้ว เครื่องมันตกรุ่นเร็วมากเลยเครื่องจีนเนี่ย เห็นไหม แล้วก็เหมือนเดิมฮะเราจะมีตัวนี้ตรงนี้นะคล้ายๆกับของ เครื่อง S9 เมื่อกี้เลยเป็นเซ็นเซอร์ให้รู้ว่าตั้งเครื่องดีหรือเปล่าจริงๆแล้วอ่ะมันคือเราเป็นช่างอ่ะเราควรจะรู้อ่ะว่าเฮ้ยเราตั้งเครื่องดีหรือเปล่ามันไม่ควรจะให้เครื่องมาบอกหรอกนะ ผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกศิษย์ซื้อผมจะไม่แนะนำให้ซื้อ ผมแนะนำให้ซื้อของซิลก้า เพราะพวกนี้มันหาอะไรไม่ได้ เสียคือเสียเลยพังแล้วพังเลย ก็เลยบอกให้รู้ว่าเราพยายามที่จะให้ลูกศิษย์ใช้ของดีๆเพราะถ้าใช้ของไม่ดีอะไรไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะโดนด่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตรงนี้ทำอะไรบ้างชัดๆเลยนี่ ตัวนี้ก็คือจับกระบอก รู้จักกระบอกไหม ไหนวะ รู้จักกระบอก รู้จักกระบอก รู้จักกระบอกนี่รู้จักกระบอก มีคนพูดมาว่า S9 ดีทุกอย่างเสียอย่างเดียวแต่จับกระบอกไม่ได้ ถามว่าใช่ไหมไม่ใช่ไม่จริงนะครับ เห็นไหม บอกได้ ตัวนี้ดอลฟิน ตัดกระบอกได้ไหม ก็ได้ แต่มันใส่ยากจังเลยวะ ในชีวิตจริงมันทำไม่ได้นี่หว่า อ๋อในชีวิตจริงทำไม่ได้นะครับนี่เพิ่งจะเห็นนะเนี่ย ก็คือตัวเนี้ยมันเตี้ยเกินไปนะ เอ๊ะอันนี้เราไม่ได้โจมตีนะ คือเห็นเลยเนี่ยเห็นไหม ทำไม่ได้ หรือว่าเราโง่อีกแล้ว อันนี้ก็คือสุดๆแล้วนะดูนะ ทำไม่ได้เห็นไหม ทำได้อ๋อได้แล้วได้แล้ว แต่ว่าในความเป็นจริงกุญแจกระบอกมันไม่ได้เตี้ยแค่นี้นะ ในความจริงกุญแจกระบอกมันมียาวกว่านี้นะ ฉะนั้นอันนี้ก็ทำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียทำให้เราเรียนรู้กันนะ ซึ่งก็แปลกดีแล้วก็รู้สึกจะอันนี้ ไม่สำหรับตัดกุญแจ กุญแจตัดกุญแจบ้านตัดได้ไหม กุญแจบ้านน่าจะตัดได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะ กุญแจบ้านตัดยังไง พอดีตอนนี้เราเปลี่ยนใช้กล้องตัวใหม่ผมไม่ถนัดเลยบอกตรงไม่รู้ว่าไอ้ที่ผมเห็นเนี่ยคนอื่นเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะ อันนี้น่าจะไม่ work แล้ว ไม่รู้คนเขาซื้อไปใช้ได้ไง แปลกดี ทำยังไงวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน งงว่ะ คือบางทีมันคิดอะไรออกมาเยอะเกินอ่ะ คือแบบว่าเน้นแบบดีไซน์มากเกินไปจน ลืมคิดถึงอันนี้พูดตรงๆนะอิตาลีเคยผลิตเครื่องมาแนวเนี้ย ดีไซน์สวยมากดูอลังการ สุดท้ายผมไปด่าถึงอิตาลีเลย เพราะเขาทำออกมาไม่ได้เรื่องผมบอกว่าทำเงี้ย เสียชื่อซิลก้าหมด เขาเลยตกใจ ผมด่าเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะฮะ วางนี้นะดูนะ เห็นไหมนี่คือกล้องใหม่นะ อาจจะไม่ถนัดนิดนึง แล้วยังไงเนี่ยคือก็อาจจะออกแบบมาสำหรับตัดกุญแจบ้านไอ้ตัดกุญแจรถทั่วๆไปกุญแจสไลด์นะแต่นี่คือผมเอามาให้ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องมีการเปลี่ยนขาตั้งกล้องอีกสักทีหนึ่ง โอเคเรียบร้อยละ วุ่นวายดีเหมือนกัน ก็อันนี้ไม่มีอะไรนะครับให้ดูเฉยๆด้านข้างสวิตช์เปิดปุ๊บ เปิดอันนี้เอาออกนะ อันนี้เอาออก แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแทน นะครับ แต่เราจะไม่ทำเพราะขี้เกียจทำแหละมันดึกแล้วด้วย เดี๋ยวจะมีเวลารีวิวเครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับ คืนนี้เรามี คิวรีวิวทั้งหมด3เครื่องแต่ทั้งหมด4คลิปนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือสำหรับเครื่อง Dolphin นะฮะ Dolphin รุ่น007 Dolphin 007 เขาให้อะไรมามากมายเลยดูหน่อยก็ได้ จริงๆไม่ค่อยอยากจะแกะเลย คือเราแบบรีวิวแบบสบายๆไงเราไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะ เขาให้มาทำไมนะ ให้ทำไม อ๋อให้มันเสริม คือยังไงยังไงมันพยายามที่จะทำให้เครื่องทำกุญแจเป็นแบบเครื่องแบบ ที่เวอร์ได้มันก็ไม่จำเป็นหรอกนะพูดถึง โอเคไปดูมันเลย เดี๋ยวแล้วปวดหัว เขาว่าตัวนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะตัดกุญแจดอกเจาะได้ ซึ่งถามว่าใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน อ๋อ ใช่ ตัวนี้เขาไม่ได้ให้มา ทำไมเขาไม่ให้มา เพราะขี้งก <laughs> จริงๆแล้วเครื่องมันถูกไง ตัวนี้เครื่องถูกมาก เดี๋ยวราคา เดี๋ยวฟังราคาจะตกใจ พอมันเครื่องถูกใช่ไหมมันก็เลยเขาก็เลยไม่ให้มา เครื่องตัวนี้ที่อื่นขายอยู่ประมาณ น่าจะสักประมาณ 25,000 หรือไงไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจนะ หรืออาจจะ 19,000 หรือไงนี่แหละ แต่เราจะจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ โปรโมชั่นพิเศษ เรียกว่า ลดได้ลดแถมได้แถม โอ้ยเหนื่อย โอเค โปรโมชั่น จัดไปเลย เด็ดเด็ด เหมือนเดิมฮะ ก็เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ S9 ใช่ไหม ก็ S9 ไปแล้ว ก็ 10,000 เมื่อกี้เครื่องเมื่อกี้ S9 25,000 บาท คนอื่นขายนะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่ายังไง แต่ปกติผมขายอยู่ที่ 21,900 บาท เครื่อง S9 เมื่อกี้ผมจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 19,999 บาทนะครับ ให้แค่ 9 เครื่อง ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ Dolphin นะ ตัวนี้ Dolphin นะ ดูนะ Dolphin นะ ตัวนี้ Dolphin Dolphin อันนี้ผมจัดโปรโมชั่น เรียกว่าลดแรงกระแทกหัวใจเรียกว่า คนขายคนอื่นอายเลย ตัวนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ ตึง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  โปรโมชั่นเหลือเพียง 19,900 เอ้ยไม่ใช่เอาใหม่ 17,999 บาทนะครับ โปรโมชั่นนี้ แค่ 7 เครื่องเท่านั้นนะ ผมให้แค่ 7 เครื่องนะ ปกติ 25,000 ผมให้แค่ 7 เครื่องเท่านั้นนะครับ 17,900 บาท เคาะ หมดแล้วหมดเลย ไม่ต้องมาอ้อนวอน รับกัน 1 ปีรับกันใจนะ โอเค เดี๋ยวจะเก็บลงกล่องแล้ว ขอบคุณมากฮะที่ ติดตามและดูนะ เดี๋ยวคอยชมคลิปต่อไปนะครับ